ที่ฉีดยาฆ่าเชื้อโควิด -19 นะครับโควิด -19
ไม่เป็นไรครับวนไปเลย ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสามโคก ขณะนี้ ทีมงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นำโดยท่านนายกชาญพวงเพชรและผมสจ.สวง และ เทศบาลสามโคก เทศบาลบางเตย อบต.คลองควายรวมกัน มาฉีดยาฆ่าเชื้อให้กับ ตามวัด ตามอารามให้พ่อแม่พี่น้องได้สบายใจ เมื่อ จะถึงสงกรานต์ไม่กี่วันนี้จะได้มาทำบุญได้แบบสบายใจและ เริ่มต้นจากวัดตำหนักต่อไปก็ไปวัดสแก และไปวัดสามโคก วัดแจ้งแล้วก็ไปวัดสิงห์ก็เรื่อยๆไปเรื่อยจน วัดไหนขอร้องมาเราก็ไปทำให้หมดครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องสบายใจได้ทำน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดมาฉีดให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอสามโคก เป็นความห่วงใยของท่านนายกชาญและทีมงานของผมทุกคนครับ ไม่ได้ สองข้างเลยเดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์ด้วย พอแล้ว ยึดไหวไม่ไหวหน่อย ไปไหวเลยดูด้วยนะ จะดูนะ
ชาติพวงเพชร ลุงชาญใจดีที่เรานับถือนะครับมาแล้วครับพี่น้องครับขอกราบนมัสการผู้มอบนโยบายให้สจ.สองสีเขียวเป็นคนดำเนินการ
โทรศัพท์เนี่ยคุยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
จริงๆครับวันนี้สุดยอดจริงๆไม่เคยเจอเลยครับ
ไปวนไปเรื่อยวนไป
แงนหน้าหน่อยแงนหน้าหน่อย
ได้รับกับมือ
วัดสามโคกนะวัดสามโคกวัดสามโคก ไปวัด
ยาฆ่าเชื้อโควิด -19 ให้พี่น้องชุมชน ร่วมกัน มาพัฒนาร่วมกับเทศบาลบางเตยครับกองฝ่ายเข้ามาร่วมรับเป็นครั้งแรกจริงๆครับสามหน่วยงานใหญ่ครับ
สองข้างเลย ดูทั่วๆเลยตามตีด้วย ไม่เป็นไรไม่ห้องเอาได้
มือไล่โควิดหรือเปล่า สจสมุนสีเขียวพร้อมด้วยเทศบาลสามโคก
เฮ้ยเขาทีนะไปรอบๆเลยนะ
อาจารย์นำเลยครับฉีดเลยบอกเขาเลยครับบอกกันได้เลยครับ
ผมจะช่วยอะไร
ฉีดเลยครับยา ผู้คุณสจใหญ่ครับถ่ายรูป
ร่วมกันวันนี้มาพัฒนาพี่น้องความเดือดร้อนของพี่น้องต้องมาก่อนครับลุงพรเป็นห่วงมากครับผู้เป็นครับที่นะครับผู้นำพันแท้จริงฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง
รอบเลย รอบนี้เราจะไปรอบเลย
เปล่า
ที่ตามที่พื้น